สวัสดีลูกค้าร้าน 168 bike ราชพฤกษ์นะคะ สาขานี้นะคะเราขายบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้แอดมินนะคะ จะมาตอบคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะเลยนะคะ คำถามแรกก็คืออายุเท่าไหร่ออกรถได้นะคะสำหรับบิ๊กไบค์นะคะ อายุต้อง 21 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าจะ 18 ปีก็ได้สำหรับธนาคารของกรุงศรีนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้หนึ่งอย่างก็คือผู้ปกครองต้องมาเซ็นค้ำด้วยนะคะ คำถามที่2นะคะ ลูกค้าจะชอบถามว่าใช้เอกสารอะไรบ้างในการออกรถนะคะ1นะคะสำเนาประชาชนนะคะ2สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ3 statement ย้อนหลังนะคะ แล้วก็4สลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือน หรือว่าใบจดทะเบียนการค้านะคะ สำหรับคำถามที่3นะคะเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะสามารถออกรถบิ๊กไบค์ได้นะคะ โดยปกติฐานเงินเดือนคือ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่า 2-3 เท่าของยอดผ่อนหลังหักภาระแล้วนะคะ อันนี้เราต้องดูแล้วแต่เคสนะคะ ลูกค้าสามารถส่งเอกสารมาให้เราตรวจสอบได้ก่อนนะคะ ส่วนคำถามที่4นะคะคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือติดแบ็คลิสต์สามารถออกได้ไหมอันนี้เราต้องดูเป็นเคส by case นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์แต่ว่าปิดบัญชีไปแล้วอันนี้สามารถออกได้นะคะ หรือว่าติดแบ็คลิสต์แต่ว่ายังไม่ปิดยอดบัญชีนะคะ อันนี้ไฟแนนซ์อาจจะขอเพิ่มส่วนเป็นเงินดาวน์เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้ายอมดาวน์ที่สูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็สามารถออกได้นะคะ หวังว่าลูกค้าจะให้โอกาสของร้าน 168 bike ได้ดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ